ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว ท่านเทวดา พร้อมทีมงานพร้อมบริวาร เชิญนั่งบนอาสนะโปรดสัตว์ โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณอาสนะอันศักดิ์สิทธิ์ขอเชิญเสวยน้ำชา ให้เป็นสิริมงคล ท่านเทวดามาเมตตาแล้ว อ้าวณการนี้อันนี้ไปณการบัดนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์อ้าวเข้ามา ปัญหาคืออะไรดังๆ
ค่ะ
ชื่อ
นางสุนีวัฒโยธาค่ะ จะสื่อถึงแม่ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ้าเอาใบมา สุนีมีปัญหาอะไรจ้า
อยากสื่อถึงแม่ค่ะ
สื่อถึงแม่
ค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหนูค่ะ วาทโยธาค่ะ
นางหนู วาทโยธา นางหนูตายไปกี่ปีแล้ว จำได้ไหม
25 ปีค่ะ
25 ปีหรือเปล่า
ค่ะ
อ้าว ท่านเทวดา มารดาชื่อนางหนู ตายไปแล้ว25 ปี ตายไปด้วยโรคชราบัดนี้อยู่ดีมีสุขมีทุกข์อยู่สบายหรือลำบากอย่างไรบ้างลูกจะได้มาช่วยเหลือแล้ว
ชื่อนางหนูใช่ไหมท่าน
นางหนูใช่เลย
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
82ค่ะ
82 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
25 ปี
25 ปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
ชรา
ตายด้วยโรคชราใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำค่ะ
ทำบุญ
ทำเหมือนชาวบ้านทั่วไปแหละค่ะ
บ้างเล็กๆน้อยๆตามประสาชาวนาชาวสวนชาวไร่
ค่ะ
ชื่อนางหนูน่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้วนางหนู
ตายไปแล้ว25 ปีใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
นางหนูอยู่ที่ไหนเล่าคราไหนเอ่ยวาจาเห็นหน้ากันหน่อยแล
นางหนู ไปเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นอะไรเอ่ย
นางหนูก่อนตายนั่นแหละ ได้สั่งเสียแท้ลูกหลานไหมเล่าหนา ทำไมยังเห็นวนเวียนอยู่คราเป็นร่างบางๆหนาอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ตอนที่เขาตายมีพี่น้องลูกหลาน ห้อมล้อมมาเปล่า
อยู่ค่ะ แต่เขาไม่มีสติเลยค่ะ
ไม่มีสติแล้ว
ค่ะ
ลูกเต้าก็เลยไม่ได้ใส่ใจสนใจเท่าไหร่
ค่ะ คือแบบเข้าโรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่งอ่ะให้
เป็นว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไม่รู้จะสื่อสารกันอย่างไรลูกก็คงปล่อยให้
เจ้าค่ะ
จากไปโดยไม่ได้มีการคุยหรือตกลงหรือสนทนาอะไรกัน เพราะถือว่าขาดสติไปแล้วใช่ไหมตอนนั้น
เจ้าค่ะ
ยังห่วงอะไรท่านเอ๋ยเป็นร่างบางเบาเลยน่ะหนาเดินรอบบ้านทิศบ้านนั่นแหละครับตัวตารอบทิศนั่นแหละเอ๋ยยังห่วงยังยึดอะไรเล่าแม่หนูเจ้าห่วงอะไรกันนักหนาทำไมไม่ไปเกิดหรือสร้างบุญใหม่คราวนเวียนหนาตายอยู่อย่างนี้ไม่ดีเอ๋ย
เขาเป็นห่วงอะไรบ้างตอนที่เขามีชีวิตอยู่
ก็คงห่วงลูกห่วงหลานนี่มั้งใช่ปะ
ห่วงลูกห่วงหลานตามประสาชาวบ้านชาวนาชาวไร่ชาวสวน
ห่วงสมบัติ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยส่งนางหนูไปเกิดเลยดีกว่านะเสียเวลาวนเวียนเช่นนี้แหละครับ
อยากให้ไปเกิดหรือเปล่า
อยากให้ค่ะ
อยากให้ไปเกิดแล้วลูกอยากให้นางหนูไปเกิดแล้วต้องทำอะไรบ้าง
อยากให้ไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เจ้าค่ะ
ควรส่งกันแหละนะให้นางหนูไปเกิดใหม่เถอะค่ะสร้างบุญรักษาศีลหนาให้นั่นแหละ
จะให้ทำกี่วันนางหนูจะได้ไปอยู่ภพภูมิใหม่
40 วันท่านเอ๋ยได้ไหมเล่าแล
ได้เจ้าค่ะ
40 วันได้ไม่ได้
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลยพร้อมเมื่อไหร่
วันที่12ค่ะ
12 เดือนนี้กุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
จะมาบวชให้นางหนูเลย40 วันนางหนูต้องการอะไรบ้าง
ต้องการชุดขาว2 ชุดท่านเอ๋ยหนังสือสวดมนต์เลย2 เล่มนั่นแหละนะสังฆทานนั่นแหละค่ะพร้อมธูปเทียนหนาด้วยนั่นแหละ
อ้าวปล่อยสัตว์บ้างไหม
ปล่อยสัตว์ท่านเอ๋ยปล่อยมากเลยแหละนะปล่อยกบก็ได้นั่นแหละค่ะ5 ตัวหนาหน่อยนั่นแหละปล่อยปลาด้วยแหละท่านเอ๋ยอีกสัก20 ตัวนั่นแหละนะเห็นเป็นเช่นนี้นั่นแหละครับ
โอเค
ปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ปลาหมอสิบปลาไหลสิบ
ปลาหมึกอ๋อปลาหมึกสุก
สังฆทาน1ชุดตามนี้
นางหนูขอเอ่ยครั้งสุดท้ายไม่ไซยังไงนั่นแหละนะขอกินอาหารป่นปลาหน่อยละครับพร้อมกับผักต้มหนาหรือสดก็ได้เอ่ย
ทำได้เปล่า
ได้ค่ะ
ทำอาหารให้นางหนูหนึ่งมื้อตามนี้
ค่ะ
วันที่มาบวชอ่ะวันที่12 กุมภาใช่ไหม
ค่ะ
ตามนี้ใช้ได้ ไปได้แล้ว
สาธุ